สวัสดีค่ะ Pameaw แจกอาชีพ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแจกสูตรลูกชิ้นปลาทำมือสูตรโบราณ พร้อมเคล็ดลับทำให้ปลาไม่คาวค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขูดเกล็ดปลาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็มาแล่ปลาค่ะ ทำตาม Pameaw แล่ให้ดูเลยนะคะ ที่ไทย Pameaw แนะนำให้ใช้ปลาฝักดาบ ปลาอินทรีและปลาหางเหลืองนะคะ Pameaw ใช้ปลาที่หาได้ในสวีเดนมาทำให้ดูว่าวิธีการทำทำแบบไหนเท่านั้นนะคะ เราแล่ปลาเป็นชิ้นนะคะ เมื่อได้ปลาเป็นชิ้นแล้วเราจะเอาปลานี้ไปขูดค่ะ ส่วนตรงดำๆตรงนี้ต้องเอาออกนะคะ จะเหม็นคาวค่ะ เราเตรียมขูดกันเลยนะคะ โดยใช้ช้อนค่ะ ใช้ช้อนอะไรก็ได้นะคะ ขูดเบาๆค่ะ จากนั้นเราก็จะได้เนื้อปลาแบบนี้นะคะ วิธีการขูดเราก็ขูดทีละข้างนะคะ โดยให้ดูเส้นกลางของตัวปลานะคะ เป็นเกณฑ์นะคะ ที่แดงๆเราไม่เอานะคะ เพราะจะทำให้เหม็นคาวค่ะ ชิ้นนี้เป็นปลาหางเหลืองนะคะ เราขูดไปแบบนี้เรื่อยๆจนหมดชิ้นเนื้อปลาที่เป็นสีขาวนะคะ ทำไมต้องใช้ปลาหลายชนิด ปลาหางเหลืองนะคะ จะให้ความเด้งหนึบๆนะคะ และก็ให้ความเหนียวกับลูกชิ้นปลาค่ะ เมื่อเราขูดได้แล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อปลาแบบนี้ค่ะ เรานำเนื้อปลาสดนี้ไปปั่นกันเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาทำการปั่นกับเครื่องปั่นได้เลยค่ะ แต่สมัยก่อนเขาจะใช้ตำในครกตำพริกแกงนะคะสำหรับเนื้อปลานะคะ เมื่อเราปั่นเราก็คอยปาดโถเป็นระยะนะคะ ขั้นตอนนี้ปาดโถแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เกลือและก็น้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ปั่นต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำตาลต้องใช้น้ำตาลทรายเท่านั้นนะคะ แล้วไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จากนั้นปิดฝาปั่นต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนการปั่นนะคะ ปั่นสักหนึ่งนาทีแล้วปิดเครื่องแล้วค่อยปั่นต่อนะคะ อย่าปั่นรวดเดียวเดี๋ยวเครื่องจะร้อนเครื่องจะนกได้นะคะ นี่คือเนื้อปลาที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ จะเด้งๆแบบนี้เลยค่ะกับปลาที่
ไปต่อ
Pameaw ใช้แทนปลาฝักดาบนะคะ เป็นปลาของสวีเดนนะคะ เอามาหั่นโดยที่ยังมีน้ำแข็งอยู่นะคะ อันนี้เป็นปลาแช่แข็งค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอไปปั่นกันค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ปลาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือน้ำตาลทรายและก็ไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวจะช่วยให้ปลาเหนียวนะคะ นำปลาไปปั่นกันได้เลยค่ะ ปั่นจากความเร็วต่ำก่อนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นความเร็วสูงค่ะ เมื่อเนื้อปลาเริ่มละเอียดเราก็จะใส่ไข่ขาว น้ำตาลทรายและก็เกลือลงไปนะคะ เราก็นำปลาไปปั่นต่อนะคะ จนให้เนื้อละเอียดเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการปั่นก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อปลาละเอียดขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็ตักมาใส่ชามนะคะ เพื่อจะทำการนวดเนื้อปลาอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ วิธีนวดปลาเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เนื้อปลาเด้งและก็เหนียวหนึบนะคะ โดยการใช้ช้อนนะคะ ตบเบาๆในเนื้อปลานะคะ พร้อมกับสลับการคลุกเคล้านะคะ แล้วก็ตบเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าตีเนื้อปลาให้มันเด้งนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้เราใช้ระยะเวลานวด สิบถึงสิบห้า นาทีเลยนะคะ จากนั้นเราต้องใช้มือของเรานะคะ มานวดด้วยค่ะ เพราะเราจะได้รู้ว่าเนื้อปลามันเด้งได้พอหรือยังนะคะ โดยการใช้มือนะคะ ตบๆนะคะ ตบเบาๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตบๆสลับกับคลุกเคล้านะคะ เพื่อให้เนื้อปลาเด้งหนึบๆเลยค่ะ เนื้อปลาก็จะเด้งฟูโดยไม่ต้องใช้ผงฟูเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เอาพลาสติกนะคะ มาปิดห่อแรปไว้นะคะ เข้าตู้เย็น สี่สิบห้า นาทีค่ะ หรือว่าเอาไปแช่ลังน้ำแข็งก็ได้นะคะ สำหรับร้านที่จะทำขายค่ะ เตรียมต้มน้ำเพื่อจะลวกลูกชิ้นนะคะ เราจะเปิดไฟทิ้งไว้นะคะ นำลูกชิ้นออกมาจากตู้เย็นค่ะ จากนั้นเรามาทำการนวดลูกชิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะปั้นเป็นลูกชิ้นค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเย็นมือนิดนึงนะคะ น้ำร้อนนะคะ เราต้องต้มให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็กวนเพื่อให้อุณหภูมิความร้อนทั่วหม้อค่ะ แล้วเราเปลี่ยนเป็นไฟเบาสุดทันทีเลยนะคะ นำน้ำพร้อมกับใส่เกลือนะคะ แล้วก็กวนให้เกลือละลายค่ะ เราไปเตรียมปั้นเนื้อปลาเป็นลูกชิ้นกันเลยค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่เราต้องเตรียมน้ำมันมานะคะ แล้วก็ทามือเราให้ทั่วก่อนที่จะปั้นเนื้อปลานะคะ ปั้นเลยค่ะ กลมหรือไม่กลมไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันเป็นลูกชิ้นมือที่เราทำเองค่ะ ไม่ใช่ลูกชิ้นจากโรงงานนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องขั้นตอนการปั้นค่ะ น้ำที่เราผสมน้ำเกลือนี้นะคะ จะช่วยให้ลูกชิ้นปลาไม่เหม็นคาวค่ะ เรามาใส่ไว้ก่อนที่เราจะนำไปลวกนะคะ เรานำลูกชิ้นไปลวกได้เลยนะคะ โดยที่ในความร้อนนั้นน้ำไม่เดือดนะคะ เราใช้น้ำนิ่งแบบนี้ค่ะ เพราะถ้าน้ำเดือดจะทำให้ลูกชิ้นแตกนะคะ แล้วเราก็รอดูลูกชิ้นลอยขึ้นมาค่ะ เมื่อลูกชิ้นลอยขึ้นมาครบทุกลูกแล้วนะคะ เราก็ปล่อยไว้แบบนั้นสักสิบนาทีค่ะ จากนั้นเราค่อยตักไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ น้ำที่แช่น้ำแข็งนะคะ เพื่อจะนกลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเราต้องแช่ในน้ำแข็งจนหายร้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะตักมาใส่ในกระชอนเพื่อให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปจัดขายได้เลยค่ะ เราก็จะได้ลูกชิ้นปลาลวกจิ้มรสเด็ดคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วยังไปนำดัดแปลงเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นทอด หรือแม้แต่ลูกชิ้นยืนกินที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ชอบกินที่บุรีรัมย์ได้เช่นกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับลูกชิ้นปลาที่ Pameaw เอามาแจกกันในวันนี้ ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ฝึกทำไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำได้เองค่ะ วัตถุดิบ Pameaw ได้เขียนไว้ใต้คำอธิบายคลิปนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูและนำไปหัดทำได้เลยค่ะ Pameaw ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ Pameaw ค่ะ สำหรับวันนี้ Pameaw ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Pameaw ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ